สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้กลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้มิ้นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะสาขาหนึ่งนั่นเองนะคะ เช่นเดิมเลย วันนี้นะคะมิ้นมีรถแนะนำนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถตระกูล SUV นั่นเองนะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นั่นเลยนะคะ เป็นของ Honda CR-V นะคะ 2.4EL นั่นเองนะ ลูกค้าโฉมตัวนี้นะคะ เป็นโฉมตัวท็อปนะคะของรุ่นเลยนะ เป็นปี 2012 ค่ะลูกค้าเลขไมล์นะคะ ใช้งานไปที่ประมาณ 130,000 โลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ถ้าใครสนใจนะคะเรามินพาชมทั้งรอบคันเลยนะคะ ตัวท็อปของรุ่นเพชรยนต์จัดขายอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นเอง ค่ะ ส่วนโฉมด้านหน้านะคะ ไฟนะคะเป็น โปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กว้างขวางนะคะ สว่างแน่นอนโฉมด้านหน้านะคะ เป็นโลโก้ Honda ตัดด้วยโครเมียมนะคะ มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้ากระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ สวยงามนะคะ ดูเท่สปอร์ต ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะมีส่วนล้อแม็กนะคะ ได้มาเป็น 5 ก้านขอบ 18 นะคะ สวยๆ คันนี้เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่า แต่งมาให้ครบแล้วนะคะ ด้านข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวเตือนมาให้เรียบร้อยที่กระจกด้านข้างพับไฟฟ้านะคะ ที่จับประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมิ้นพาชมด้านในบ้างนะ นี่ด้านในนะคะโฉมด้านในจะได้เป็น ตัดเขาเรียกอะไรนะเป็นสีดำนะคะคุมโทนนะคะ สีดำทั้ง ด้านในนะคะ แล้วก็ คอนโซลรถนะคะ ทั้งหมดจะเป็นสีดำเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ multifunction ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอกลางมีมาให้เรียบร้อยนะ มีระบบแอร์แล้วก็เกียร์เป็นแบบออโต้แล้วก็เป็นแบบพิเศษของรุ่นเขาด้วยนะคะ เบาะหนังด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้เรียบร้อย ส่วนระบบนะคะ ฟังก์ชันเป็นระบบแบบ Push Start นะคะ ให้เรียบร้อยแล้วกุญแจเป็นกุญแจ keyless มาให้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ กดปุ่มนะคะ ด้านในเดี๋ยวมิ้นลองเปิดให้ชมนะคะ นี่ฟังก์ชันด้านในของตัวรถนะคะ ว่ารถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าสังเกตได้ว่าเลขไมล์นะคะ ยังโอเค แล้วก็เดี๋ยว ตัวนี้นะคะ หน้าจอมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เรียบร้อยนะคะ ฟังก์ชัน ส่วนความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนึงก็คือว่ามีที่เตือนบอกเวลาให้นะคะ อยู่ด้านบนนะคะ กว้างขวางสามารถดูได้อย่างชัดเจนนะคะ เวลาขับขี่รถยนต์โฉมตัวนี้นะคะเป็นโฉม 2000 ปี 12 แต่ว่าพูดถึงว่าการใช้งานนะคะยังดูใหม่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะต้องเก็บล้างนะคะ แล้วก็ดูแลทำสปารถให้อีกทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะ ส่วนด้านหลังนะคะเบาะก็ยังตึงๆอยู่เลยนะคะ ลูกค้าดูสวยงามมากสามารถที่จะพับเบาะได้ด้วยนะ เป็นรถ SUV นะคะที่5ที่นั่งนะคะ ลูกค้าคันนี้เครื่องยนต์ 2.4 นั่นเองตัวท็อปนะ ลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถที่จะจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าคันนี้ผ่อนประมาณสักประมาณ 7-8 พันนะคะ ลูกค้าเซ็นคนเดียวนะคะคันนี้ลูกค้าที่มีรายได้นะคะที่ชัดเจนนะคะ หรือว่าพนักงานบริษัทนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ อนุมัติภายในวันได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะ หรือว่าติดต่อ เบอร์ 0824692496 ได้เลยนะคะส่วนตัวนี้นะคะโฉมด้านท้ายนะคะ จะได้มาเป็น มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ด้านท้ายมาให้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ด้านบนนั่นเอง แล้วก็จะมีครีบฉลามมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าโลโก้ของ CR-V นะคะ พร้อมกับ มี ประตูด้านหลังนะคะ จริงๆ ลูกค้ากว้างมากๆ ลูกค้าสามารถที่จะขนสัมภาระนะคะได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จริงๆ เบาะตรงนี้สามารถที่จะพับเรียบได้นะคะ ลูกค้าเพื่อที่ลูกค้าขนของจะได้สะดวกสบายนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะมีชุดอุปกรณ์นะคะฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่มาให้นะคะ ส่วนตรงด้านท้ายนั่นเองนะคะ ลูกค้ากรณีที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าต้องการใช้นะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะรถยนต์นะคะ จอดอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นั่นเอง เดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะ คอมเมนต์ติดต่อมินมาได้เลยนะคะ ตัวนี้จริงๆมีเบาะ ที่นั่งด้านหลังนะคะ มีแอร์แยกส่วนมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าผู้โดยสารด้านท้ายนะคะ สามารถที่จะปรับแอร์ระดับได้ด้วยของตัวเองนะคะ ฟังก์ชันค่อนข้างครบถ้วนนะคะ ลูกค้าคันนี้ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์นะคะ ลูกค้าที่มีครอบครัวขนาดเล็กนะคะ หรือว่าต้องการใช้รถ SUV นะคะ ขนาดราคาประหยัดประหยัดนะคะ มินแนะนำอีกหนึ่งคันเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวคันนี้นะคะ เราดูแลหลังการขายให้นะคะ รับประกันให้ 30 วันนะคะ ก่อนออก หลังจากที่รับรถไปจากบริษัทเรานะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ CR-V 2.4 EL คันนี้นะคะ ขอย้ำราคาอีกหนึ่งรอบนะคะ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ คันนี้สวยๆเลยเลขไมล์ใช้งานไป 130,000 โลนิดๆเท่านั้นเองนะเดี๋ยวมิ้นพาไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะคะลูกค้า คันนี้นะคะดูมิ้นพามาชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะยังดูสะอาดสะอ้านแล้วก็นี่ ตัวน็อตนะคะยังไม่มีขยับเลยนะลูกค้าเม็ดอาร์ตนะคะยังอยู่นะคะ สวยงามนะคะแบบเดิมของโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตว่าเม็ดอาร์ตแล้วก็กระดุมนะคะยังไม่มีเคลื่อนเลยนะ ลูกค้าแสดงหมายถึงว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนนะลูกค้าสังเกตฝากระโปรงนะคะ จุด น็อตนะคะยังไม่มีรอยขันนะคะ จุดเม็ดอาร์ตยังสวยงามเรียงเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าคันนี้โลโก้นะคะ ติดมาที่ฝากระโปรงนะคะ จากโรงงานแน่นอนนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะมีตัว เขาเรียกว่ากรองความร้อนให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ IVT นะคะ หรือว่า เป็นเครื่อง 2.4 นั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะลูกค้าสามารถเดินทางเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยนะ ติดต่อสอบถามหรือว่าคอมเมนต์นะคะ เข้ามาหามินได้เลยนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาทดลองขับรถ หรือว่ามาดูรถตัวจริงได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คันนี้นะคะ
ขอรายได้
ค่ะคันนี้นะคะมิ้นขอรายได้ประมาณ 20,000นะคะ ถ้าลูกค้าที่เซ็นคนเดียวนะคะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ไปให้นะคะ ผ่อนไม่เกิน 1,000 นะคะ SUV นะคะ ใช้งาน ขับสบายนะคะ แล้วก็เป็นรถที่แบบว่ายอดนิยมอีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์คนเดียวได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิ้นย้ำราคารถให้อีกหนึ่งรอบนะคะ
ย้ำราคารถอีกทีนึง
คันนี้นะคะ ราคา 369,000 บาท รถโฉมปี 2012 ชอบจัดนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยจ้า